ไข่ต้มมัน
โดนเล่นแล้วครับ
ไอ้กาอยู่บ้านไอ้กา
โดนชนแล้ว
ไอ้กาน้อง
เล่นแล้วน้ำแปะบอก
ครับอยู่ครับ
ไป
ใช่ปะเนี่ย
มาดิมาดิ
คันผมคันเดียวครับเอ้ยคนเดียวครับ
15 คนเองนะตอนนี้
แบดคนเดียวเหมือนกันนะคันแบด
แบดอยู่ข้างล่างเหรอ
44นะทั้งนั้นอ่ะ
พ่อโจอ่ะพ่อโจไปไหนโจอ่ะ
เอาไงอ่ะมาครบหรือยัง
โจขับ BM นำหน้าไปแล้วอ่ะ
นำเลยก็ได้ครับ
ไปครับไปเถอะ
ไอ้ข้างล่างสองคน
ฝัดดังเช็ดเลยก็ได้ครับใครว่างฝัดดังเช็ดให้หน่อยไอ้แสงอุตสา
มี่ฝากดังแชทให้หน่อย
ไอ้กามีข้าวอาหารเหลือให้หน่อยปะ
มีครับพี่
พวกมันอยู่บนเขาที่เดิมนะคะมีคนบอก
อ๋อขนมปังเหลือหนึ่ง
สวยละ
ได้เล่น
น้าเป็นไร
ชนเลยวะเนาะ
เจ็บปะน่ะ
ตะคว่
มีคนบวกด้านบนแล้วมีคนบวกด้านบนแล้ว
บวกวะ
ไปก่อนเลย
ตำรวจอยู่ตำรวจอยู่ระวังตำรวจ
ตำรวจมาอีกแล้วตำรวจขยันจัด
จกสายไฟกันรวยแล้วนะ
มาเดี๋ยวเฮ้ย
ตัวหลุดหนึ่งตัว
หลุดหนึ่งครับหลุดหนึ่งมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยอยู่ข้างหน้า
หลุดหนึ่งตัวไอเซเว่นไอ้บางไอ้บาง
ก็รถพังเหรอ
ควีน
เรียกรถได้
อยู่บนเขาไอ้กา
บนเขาเยอะใจเย็น
ได้ปะ
เขาซ้ายมือเต็มเลย
เขาบนเขาเยอะ
เนินเขาเล่นเนินใจเย็น
โหไม่ไหว
น่าจะเอาสนามมาน่ากัน
จริงพี่
ฮัลโหลฮัลโหลครับขับรถขึ้นไปชนเขาไหม
แต่เรา
เขา
เอาปะ
ไม่เขาอยู่ในรถไหมเขา
ไม่ถ้ากลัวมันจะยืนข้างล่างอะดิ
มันมีคนยืนด้วยอย่าชนเลยครับ
ใช่ใช่
แล้วเมื่อกี้เพื่อนเรารถพังหรือว่าอะไรอ่ะ
ทำน้ำมัน
คือดูเรารวมทีเดียวก่อนดีกว่าครับถ้าจะขึ้นไปบวกอ่ะอันนี้มัน
เราลงมารวมสี่แยกดีกว่า
เรารวมก่อนเรา
ดีกว่าครับว่าเรารวมกันครบเปล่า
อยู่ที่เดิมเลยครับที่เดิมที่วงแดงอะครับผม
รวมก่อนเลยครับทุกคนมาตรงสี่แยกอ่ะทุกคนมารวมที่สี่แยกก่อน
ตรงที่ไปเก็บข้าวครับเอ้ยไปโพข้าวครับ
นี่ไงรถโจ
มองเห็นในรถไหมไอ้บู
ผู้สาวโดนชุบอยู่ใช้โจหรือเปล่า
มองเห็นในรถไหมไม่เห็นเนาะ
เห็นอะไร
เห็นนะในรถไหมไม่เห็นใช่ไหม
แสงผู้สาวโดนชุบชีวิตอยู่
โอเคสวย
เบียม
ดำสวย
โบใครอ่ะ
เขาให้แบทขับไปสเกลให้ไหมเดี๋ยวจะดูให้ว่าถ้ามันบัม
มันบัมแน่มันบัมแน่มันลงมาแล้วเห็นไหมเนี่ย
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ตัวฟรีบัมนะ
ดูช็อปด้วยครับดูช็อปด้วย
เลื่อนมาข้างหลังหน่อยพวกเราอ่ะอยู่ไหนกันอ่ะ
ด้วยครับดูช็อปด้วยคันไหน
ใจเย็นครับ
คว่ำผมคว่ำผมคว่ำผมคว่
คันไหนครับพอรู้ไหม
ความตรงไหนโน่นตรงข้างหน้า
ผมคว่ำ
เจอแล้วเจอช็อปอะไอช็อปขับ KR ไอช็อปขับ KR อยู่เห็นปะ
ไอตรงไหนอะ
KR อยู่บนเขาเห็นเมื่อกี้
จริงเหรออยู่บนเขาเหรอ
ของน้าที่ไข่ต้มขี่ไปอ่ะ
ขับ KR อยู่
กาพร้อม
อ่ะ
พร้อมพี่
ช็อปอะไอช็อปอยู่บนเขานะขับ KR อยู่เนี่ย
ไหนมองไม่เห็น
ขับ KR อยู่เนี่ยอยู่บนเขาเนี่ยข้างผมเนี่ย
เห็นแล้ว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 ไม่เป็นไรเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออเนี่ยมันบอกอยู่เนี่ยมัน KR เนี่ย
รอตอนพี่รอ
มึงก็ลงมาสิ
พี่ว่ามันล้มพี่
ไม่ลงหรอกเงียบมีสนับ
ฮัลโหลรถความชั
ช็อปอยู่บนมอไซค์นะช็อปอยู่บนมอไซค์
อยู่ KR นะ อยู่ไงอัพอะ
พี่
ฮะมาดิ
ลงเต็มเลย ไม่มีรถขึ้น
KR อยู่ใช่ไหมครับ
ไอ้กาวิ่งมาข้างป่าก่อนไอ้กาวิ่งมาข้างป่าก่อนจะเดินถนน
โอเคพี่โอเคครับใส่กันแล้วนะพี่ใส่
เพื่อนเราบวกแล้วนะ
เอาดิเอาดิบดิ
แล้วนะใส่แล้ว
ไปยัง
ตำรวจมา
มาตัวตำรวจมาไปแล้ว
โลถอยมาพี่
ตำรวจเข้ามายิงเรายังไม่ตีอะไรกันเลยนะเว้ย
ใช่กลับไม่ให้เล่น
ไม่ช็อปมันมาสองอ่ะลำบากมากเลยอ่ะผมสู้สองคนไม่ไหวอ่ะ
นะตำรวจมา
เจอช็อป
ไอ้กาขึ้นมาก่อน
เห็นช็อปแล้วเห็นช็อปแล้ว
ตัวเลยพี่ผมเรียก10ประตูแล้ว
อ่ะถอยมาก่อนตำรวจมามันเล่นไม่ได้หรอ
สิบประตูอยู่ไหนอ่ะ
เรียกมาแล้วครับ มันไปติดอยู่ตรงนั้นวะรถที่ผมเรียก
ส่องตำรวจนะเราส่องตำรวจนะเออดูดิพี่ดูดิมันจะจับวะดูดิดูดิมันจะจับดูดิ
เฮ้ยมันจิกขวาเฮ้ยมันจิกขวา ยับเลยพี่ไม่ให้ลุกด้วย
ไหนอ่ะไอ้กา
ช็อปแตกอยู่ KR ช็อปแตกครับ
โอเคครับ
ช็อป
เอาดิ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 
ไม่ได้ครับอยู่กับอัปเปอร์อยู่กับอัปเปอร์
ต้นไม้ครับต้นไม้ทาง
ต้นไม้ครับแต่ตอนนี้ผมโดนไล่บัมอยู่ฮะ
ตำรวจผมยังไม่ทำ
โดนไล่บัมอยู่อ่ะนอกวงแดงอ่ะ
เฮ้ยพี่ taro โดนอ่ะผมช่วยไม่ได้
แต่วันนี้พี่ชาย
ไม่พี่ยังจะไปเอารถเนี่ย
จะไปช่วย
เขาบอกว่าผมจับครับมาในเคอร์ฟิว
ผมเรียกรถมา
เออก็เรียกรถมาเนี่ย10ประตูเนี่ยก็จะไปอยู่ไม่จะเอารถไปอยู่นี่ไงก็รถมันประโผล่นี่อ่ะ
กดให้หน่อยผมเพิ่งเรียกมาเลยเนี่ย
คือยังไม่ตีใครเลยอ่ะมาถึงอ่ะขอบคุณมากครับ เดี๋ยวไปแล้วครับเดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวไปแล้ว ไปรับเพื่อนตรงนู้นน่ะเห็นปะเพื่อนอยู่กับเขาข้างหน้า ออกเลยออกเลยออกก่อนไอ้กะให้เกียรติเขาหน่อย
พี่มาไล่บัมผม
ออก
แบทออกมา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 ได้ปะ
เออออกวงก่อน
ครับยังอยู่
เอ็งเห็นป่ะไอ้กะมีคนไล่คันเราไอ้กะไอ้กะข้างหลังไอ้กะมันไล่เรา
มันไล่เราก็เอามาเลยพี่ให้มันบัมมา
taro ไอ้กะอยู่คันนี้
เพื่อนเราช่วยอยู่เพื่อนเราช่วยอยู่
พังแล้วไอ้เหี้ย บัมเหี้ยขนาดนั้น
เออบัมอะไรขนาดนั้นวะ
มาเด็กสัตว์
ลง
ไอ้กาใช้เลยนี่ไอ้กาใช้นี่ไอ้กาใช้
ถอยถอยถอย แตกแตก ต่อเลย แตกสอง
สวย
เหี้ยกระจอก
ไปไป
เฮ้ย
รถมันรถมันได้รถมันไอ้กะ ไอ้กะมาหาพี่น้อง
แต่อุตส่าห์ประชุมก่อนเพื่อนประชุมก่อนเลย เฮ้ยมันมีคนไม่ลงรถว่ะ แบทเอาไปทำมา เอาไม่พังพี่ taro เอาเลย
ปั๊มดิเออ
ก็ปั๊มดิไม่พังเหรอมาดิ
เออก็ปั๊มไง
ไม่พังเหรอมาดิ
เออแค่นั้นแหละ
ไม่พังเหรอมาดิ พังไหม
พังไหมอ่ะ
ไม่พังด้วย
พังไหม
พังไหม
พังไหมอ่ะพังวะล่ะ พังวะล่ะ พังวะล่ะลงดิลงดิพังแล้วลงดิ
ไม่ให้ออกไม่ให้ออก
ถอยถอยก่อนเดี๋ยวพี่ปั๊มเองเดี๋ยวพี่ไล่ปั๊มเอง
ไม่ให้ออกมาดิไม่ให้ออก พังแล้ว
พังแล้ว รถเราต่อไกลๆ
พังแล้ว
ไอ้การะวังระวังซาโบ
อยู่เพื่อนมันอยู่
ไอ้เหี้ยสว่างไม่ลง
ไอ้กาถอยไอ้กา ไอ้กาหนีก่อนไอ้กาหนีก่อน โดนจับไปซะ น้องอยู่ไหนไอ้กะอยู่ไหน กะได้ยินพี่
พาเพื่อนมาชุบครับกำลังพาเพื่อนมาชุบ
อันนี้พี่อยู่ตรงวงแดงตรงเขานะพี่วิ่งขึ้นเขาเมื่อกี้
พี่ขึ้นไปก่อนเลยเดี๋ยวต้องพาเพื่อนไปชุบก่อน
โอเคโอเค ไอ้กาโดนมันโดนกระจับโคตรเยอะเลย
ผ่านไหนอะครับ
อยู่ไหนกันอ่ะได้ยินวอลผมปะ
ไปรวม
บูทิ้งอยู่ไหนเนี่ย
รวมทะเลทรายไหม
ผมไปรับพี่เดี๋ยวผมไปรับ
รวมไหนดีครับ
มันชนรถผมคว่ำตีลังกามาเลยพี่
นั้นไอแสงอุตสารวมทะเลทรายก่อนก็ได้ไหม
ทิ้งโดนเหรอหรือว่าอะไร
ดักเช็คให้หน่อย
รถคว่ำอยู่พี่รถคว่ำอยู่
ไปรวมไหนรวมไหนรวมไหน
ตรงไหนอ่ะ
ทะเลทรายครับ
เมื่อกี้เจอบุญทิ้งอยู่
ไปหาบุญทิ้งบุญทิ้งไปก่อน
เดี๋ยวผมไปรับพี่เดี๋ยวผมไปรับ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
รถใครเบิกมาเนี่ย
ลงมาขอครับ
รถผมพี่ชาโร่ไปใช้ปะ
เออเดี๋ยวพี่ขอใช้ก่อน
ไป
รวมไหนอะเพื่อน
ลงมาทะเลทรายดีกว่าไหม
โรงพยาบาลเดี๋ยวก็ได้ ดักใครว่างอะดักแชทเลยก็ได้รวมโรงพยาบาลทะเลทราย